เนี่ยหกระบายห้า
เออ โอ้ย
หกระบายหนึ่ง
ไอ้ยาออกสามสามแล้วมั้ง เรียบร้อยเลย
มีบอลลงอ่ะเนี่ยมันมันต้องเป็นช่องแบบนี้เนี่ยมันต้องเป็นช่อง
หกระบายหนึ่งก็มี
มันต้องเป็นช่องอย่างนี้
เนี่ย
อืม
ใช่
รั่วจัด
รั่วเลย
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีหกระบายไปสอง
มีแต่หนึ่งหนึ่ง
ไปไม่มีอะไรบ้าง
เศษหนึ่ง
โอ้ยแล้วก็ไม่มีไอตัวนี้สิ
เศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้มันสาม
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่มันเศษหนึ่งส่วนสองอันนี้มันสาม
ยังดิ
เศษหนึ่งส่วนสามไง
ยังดิ นี่ได้แล้ว เศษสี่ส่วนสี่ สี่ส่วนสี่โอ้ยใครมีสี่ส่วนสี่อ่ะ
ใครอย่าไปออกสามส่วนสามนะเว้ย
ไอโยมีเปล่าไอโยมีไม่ใช่เหรอ ไอโป้มีหรือเปล่าสี่เบอร์สี่
มีสี่ช่องแล้วไหมหมดสี่ช่องอ่ะ
มันจะต่อได้ครบพอดีนะ ถ้ามีคนต่อมั่วเดี๋ยวมันจะไม่ครบ
มันมีแต่คนไม่รู้
มันมีมันมีครบเลย
ไปดูทางนู้นดิก็ไม่มีแล้วอ่ะ
เออครูเห็นอยู่กับใครเมื่อกี้เนี่ย
นี่
สี่สี่
อ่า
เฮ้ย อันนั้นสี่เลยนะสี่ส่วนสามนั่นค่ะ
โอ้ยโอ้ยพี่โป้พี่โป้
อันนี้เสร็จเลย
อันนี้ได้ปะ
นี่สามสามระบายสอง มีสามมาแล้ว โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะมีสามส่วนสามเนี่ยไปขอก่อนได้ปะไม่ได้ อ๋อ
ก็เต็ม
มีหก
มีหกระบายหนึ่งใครมีหกระบายหนึ่ง
เกลมี ไม่มี เออไม่มี
ไม่มีไม่ไม่ใครมี
ไอปีโป้มีเปล่า
โก้ไม่มี
อันนั้นเสร็จเลยนะ
มีดูดีๆ
ไอตัวไอเพชรมึงถืออะไร
มีเปล่า
เสร็จหนึ่งส่วนสี่ ไหนโก้ดูดิ อันนี้อะไรวะโอนแหละ หนึ่งสองสาม
ไม่ไปดูทางนู้นน่ะ
ไอปีโป้ฝั่งนู้นมันมีเปล่า
ฝั่งนู้นละ เจ็ดห้าเจ็ดสาม
ไม่ใช่นะมึงมั่วแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เหรอวะ มึงมั่วแล้วมึงมั่วแล้ว มึงมั่วไอ้ตี กูลองมั่วเศษสี่ มั่วจัด อันนี้ได้ป่าวะ
ไหนแล้ว
เร็วจังนะไอ้เหี้ย
ได้ไม่ใช่
เร็วจังนะ
ได้ไหม
มึงเนี่ย
เนี่ยได้ไหม
เศษสามส่วนสาม
อันนี้เศษสามส่วนสี่ อันนี้ อันนี้เป็นตัวเลข เนี่ยหนึ่งส่วนสี่ในตัวเลขนะ นี่มันผิดกันตรงไหนวะ
อันนี้เขาไม่ได้ระบาย
เออไม่ต้องเป็นสี่ สี่ส่วนสาม
เศษสามส่วนสี่
สี่ส่วนสาม
ระบาย